สวัสดีค่ะ กิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมตัวทำละลายนะคะ ที่เกี่ยวกับน้ำนะคะ น้ำนะเป็นตัวทำละลายนะคะอุปกรณ์นะคะที่เราจะต้องใช้ก็จะมีนะคะ นะคะทรายนะคะทรายนะคะ น้ำตาลนะคะ จะเป็นน้ำตาลทรายแดงทรายขาวก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นข้าวนะคะข้าวสารนะคะ เกลือนะคะ เกลือนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ไม้นะคะหรือช้อนนะคะสำหรับคนนะคะ แล้วก็แก้วนะคะแก้วนะคะที่มีลักษณะใสมองเห็นนะคะ ปากกาเคมีนะคะเอาไว้ขีดนะคะ แล้วก็ถ้วยตวงนะคะเป็นถ้วยหรือเป็นอะไรก็ได้ที่เราสามารถตวงเพื่อที่จะใส่ เอาน้ำใส่ในแก้วนะคะให้มีปริมาณเท่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทดลองกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตวงน้ำใส่ในแก้วนะคะ ในปริมาณที่เท่าๆกัน พอเราเติมน้ำเสร็จแล้วนะคะเราก็นะคะใช้ปากกาเคมีนะคะขีดนะคะ ปริมาณน้ำระดับน้ำนะคะ ทำไมถึงไม่ยกให้ดูเวลาขีดนะคะเพราะว่า ถ้าเรายกนะคะบางทีน้ำมันอาจจะเอียงได้นะคะเราต้องวางกับพื้นนะคะเวลาเราทำสัญลักษณ์เวลาเราขีดนะคะ นะคะ มองเห็นไหมคะ อาจจะมองเห็นไม่ชัดนะคะ นะคะทำสัญลักษณ์หมดแล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็จะ เอานะคะ อุปกรณ์ใส่เข้าไปเราจะใช้ปริมาณที่เท่าๆกันเหมือนเดิมนะคะใช้1ช้อนนะคะ อาจจะ มากกว่าน้อยกว่ากันนิดนึงได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากให้เท่ากันจริงๆก็หาอุปกรณ์นะคะ ในการตวงให้เท่าๆกันนะคะ ใส่ไป1ช้อนนะคะ เกลือใส่ไปแล้วต่อไปข้าวสารค่ะ ต่อไปน้ำตาลนะคะน้ำตาล1ช้อนเหมือนกัน นะคะ ต่อไปทรายนะคะก็1ช้อนนะคะ นะคะ เราก็ให้เด็กๆนะคะ สังเกตตอนที่เรายังไม่คนตอนที่เราเติมนะคะ เติมอุปกรณ์เติมวัตถุดิบนะคะลงไปนะคะ ให้เขาสังเกตก่อนนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ตอนที่ยังไม่คนนะคะ เสร็จแล้วพอเขาสังเกตนะคะ สังเกตเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เขาอธิบายนะคะว่าจากการที่เด็กๆสังเกตเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างเช่นทรายพอใส่ไปแล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง น้ำตาลใส่ไปแล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ข้าวสารนะคะ ใส่ไปแล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เหมือนเดิมหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะก็ให้เขาพูดนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ คุณครูนะคะ คุณครูจะต้องเป็นคนตั้งคำถามเพื่อที่จะกระตุ้นให้เด็กๆนะคะ สังเกตนะคะ สังเกตสิ่งที่เขาเห็นนะคะนะอาจจะใช้แว่นขยาย มาใช้ในการช่วยนะคะในการสังเกตนะคะ พอเขา สังเกตนะคะ ตอนที่ยังไม่คนเสร็จแล้วเราก็ ให้เขาคนนะคะ นะคะ คนเกลือนะคะ คนข้าวสารนะคะ ขณะที่คนก็สังเกตด้วยนะคะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะ นะคะ คนนะคะทั้งสี่แก้วนะคะ นะคะ ขณะที่คนนะคะก็ใช้คำถามกระตุ้นนะคะให้เด็กๆนะคะ สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างเช่น มีอะไรเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นสีของน้ำเปลี่ยนแปลงนะคะ ปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้น สังเกตจากอะไรว่าเพิ่มขึ้นนะคะ สังเกตจากที่เราขีดนะคะทำตำแหน่งไว้นะคะ อาจจะเพิ่มขึ้นไม่มากนะคะ แต่ก็นะคะก็เพิ่มขึ้นนะคะ สีนะคะสีของน้ำนะคะ เหมือนเดิมไหมเด็กๆอาจจะตอบว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วทั้ง4อย่างเนี่ย เหมือนกันไหม นะคะ มีอะไรบ้างที่ใส่ไปแล้วแล้วหายไปเลยนะคะ มองไม่เห็น เหมือนตอนแรกที่เรายังไม่ใส่นะคะ เด็กๆก็อาจจะตอบว่าอย่างเช่น เกลือนะคะ เกลือหายไปเลยนะคะ แต่ว่าตอนยังไม่คนอาจจะยังไม่หาย แต่ตอนเราคนนะคะ ก็หายไปเลยนะคะ สีของน้ำก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากสีใสๆก็เป็นสีขุ่นนะคะ อย่างน้ำตาลนี่น้ำตาลทรายแดงนะคะ ถ้าใครใช้น้ำตาลทรายขาวสีก็อาจจะ ขาวๆนะคะ แต่อันนี้ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ สีก็เลยเป็น สีน้ำตาลนะคะ หรือสีชานะคะ เราก็ให้เด็กๆคนนะคะ แล้วก็ตั้งคำถามว่าอันไหนละลายเร็ว อันไหนละลายช้า อันไหนที่ไม่ละลายนะคะ ก็ใช้คำถามกระตุ้นนะคะ ให้เด็กๆคิดหาคำสังเกตนะคะ แล้วก็ตอบคำถามนะคะ มีอะไรที่ ละลายไม่ละลายได้ อันไหนที่ไม่ละลายนะคะ อย่างเช่น ทรายนะคะ สีของน้ำเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ทรายนะคะก็ยังคงอยู่นะคะ ไม่ละลายนะคะ น้ำตาลนะคะ สีเปลี่ยนแปลงปริมาณน้ำก็เพิ่มขึ้น แต่อาจจะเพิ่มขึ้นไม่เยอะนะคะ น้ำตาลก็ละลายนะคะ แต่ว่าอาจจะใช้ระยะเวลานะคะ ในการละลาย นานนิดนึงอย่างข้าวสารนะคะ ข้าวสารก็ ไม่ละลายนะคะ สีของข้าวสารสีของน้ำนะคะ ก็เปลี่ยนนะคะ อันนี้ก็คือ เราต้องตั้งคำถามนะคะ กระตุ้นให้เด็กๆเกิด การอยากรู้อยากเห็นนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้นะคะ แล้วเราก็จะมาช่วยกันสรุปว่า สิ่งต่างๆเนี่ยทำไมถึงละลายทำไมถึงไม่ละลายนะคะ หลังจากที่เราทำการทดลองกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปล่อยให้เด็กๆเขาได้นะคะ สังเกตนะคะ กระบวนการนะคะ แล้วก็ให้เขาจดบันทึกนะคะ สิ่งที่เขาได้สังเกตสิ่งที่เขาได้เรียนรู้นะคะ ก็ขอจบนะคะกิจกรรมนะคะ ตัว ทำละลายนะคะ เป็นกิจกรรมน้ำนะคะ คุณครูนะคะ คุณครูปลายทางมีอะไรสงสัยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ซักถามกันนะคะ ต่อได้เลยนะคะ กิจกรรมนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ